ขวานศึกของคิโครุเปิดตัวครั้งแรกในมังงะเล่ม สาม ตอนที่ ยี่สิบห้า หัวหน้าหน่วยมินะและรองหัวหน้าหน่วยโซชิโร่เห็นถึงความสามารถและพรสวรรค์ในตัวของคิโครุ หัวหน้าหน่วยมินะรู้ดีครับว่าในอนาคตกองกำลังป้องกันจะต้องต่อสู้กับไคจูระดับสูงอีกมากมาย ดังนั้นการมอบอาวุธประจำตัวอย่างขวานศึกให้คนที่มีความสามารถอย่างคิโครุจึงเป็นสิ่งที่ควรทำและเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนั่นเอง ในเรื่องของความรุนแรงและพลังทำลายล้าง ขวานศึกของคิโครุถือเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีพลังทำลายล้างที่รุนแรงมากถึงแม้ว่าวัตถุดิบที่นำมาสร้างจะมาจากไคจูหลักและไม่ได้มาจากไคจูที่มีหมายเลข แต่มันก็แข็งแกร่งพอที่จะทะลวงผิวหนังหนาๆของไคจูรูปแบบมังกรได้ด้วยการผ่าเข้าไปเพียงครั้งเดียว กระบวนท่าที่ใช้ในการต่อสู้ของขวานศึกนี้นะครับมีทั้งหมด หก กระบวนท่า ได้แก่กระบวนท่าขวานศึกรูปแบบที่หนึ่ง ทันอัศนี กระบวนท่าขวานศึกรูปแบบที่สอง วารีสบั้น กระบวนท่าขวานศึกรูปแบบที่สาม จันครึ่งวง กระบวนท่าขวานศึกรูปแบบที่สี่ เอ่อรูปแบบนี้ยังไม่มีการเปิดเผยชื่ออย่างเป็นทางการนะครับ กระบวนท่าขวานศึกรูปแบบที่ห้า นางแอ่นคู่พิฆาต และกระบวนท่าขวานศึกรูปแบบสุดท้ายนะครับ รูปแบบที่หก ทลายหอคอย